สวัสดีครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาอาหารไปให้นกนี่อาหารนกเนาะนี่อาหารนก อันมากกับมาหั่นเนาะพี่น้องหั่นแล้วก็ใส่อันนี้กล่อง ใส่กล่องไว้อันอาหารนกนะอาหารหมาล่ะให้นกบัดนี้ก็ของหวานให้นก เนี่ยของหวานให้นก ให้นกกินนี่น้ำหวานน่ะนะพี่น้อง เพราะว่าบ่พ่อให้เพิ่นเอาไปอันนั้นข่อยนะบ่ให้เพิ่นไปอันสองอย่างเนี่ยบ่ให้เพิ่นได้อันนั่นข่อยนะเดี๋ยวสิทายให้เบิ่งนี่สองอย่างพี่น้องข่อยเอาให้นกข่อยเพิ่นก็มากินอันหายแท่นเพิ่นสิมาดูดน้ำหวานในต้นไม้ข่อยเนาะบัดนี้เพิ่นเฮ็ดหักหมดข่อยปลูกไว้ข่อยก็เสียดายเนาะข่อยก็นั่นเนาะอาหารละสองเทียเพิ่นก็บินมากินเองบ่ได้คักได้ขังสไตล์นะแบบว่าแล้วแต่นางสิไปอะนะแล้วแต่นางสิกินบ่อยากนางก็บ่นางก็บินมากินจังซี่นะพี่น้องทั้งนางทั้งมาละสองสองอันสองคนนั่นล่ะข่อยก็สิได้เว้ากับนกกับเพิ่นก็มาต้นไม้ต้นมาเกาะอยู่นี่นี่เห็นบ่เกาะพี่น้องมีแต่กิ่งกิ่งขยะมุงหลังคาเฮียนให้เพิ่นใหม่เนาะพี่น้องเดี๋ยวสิเอาไม้เบิ่งเนาะเนี่ยมุงหลังคาเฮียนให้เพิ่นนี่ก็มองอันเพิ่นแต่กินน้ำนกข่อยกินน้ำอยู่นี่พี่น้องเอาน้ำแดงมาให้เพิ่นกินอยู่นี่ปาดเฮ็ดเป็นอันโจกให้เพิ่นนั่นนะเฮ็ดเป็นโจกให้เพิ่นอยู่นี่ก็มากินเอาหอยให้เพิ่นนี่กินนี่ก็น้ำให้เพิ่นกินเนาะนะนี่พี่น้องทั้งบักบักใหญ่บักโตนล่ะทั้งพ่อใหญ่แม่ใหญ่ของเพิ่นญาติน้องของเพิ่นล่ะเพิ่นก็สิมาครอบครัวใหญ่แหน่จักหน่อยหรือจังใดก็ก็บ่ฮู้เพิ่นก็มาเพิ่นเข้าปากบ่ได้แม่มันก็ป้อนเด้พี่น้องเนี่ยสอนให้ลูกเพิ่นกินจังซี่นะนี่คือน้ำน้ำข่อยเอามาให้นกอืมเป็นใส่ขวดให้เพิ่นปาดเอานี่ว่ามันเพิ่นให้เลขบ่พี่น้องนี่พุ่นน่ะเป็นตัวเลขอยู่องลงล่างอยู่ก็บ่ได้สนดอกนะตัวเลขเนี่ยน่ะอุ้ยอันแฮงเห็นคักนี่ หยังตะเลขอีหยังเบิ่งเอาเลยพี่น้องนี่เพิ่นมาขูดมาเขิดนี่เฮาเลย บ่สนใจ บ่ได้เบิ่ง อันนี้ก็ เป็นอาหาร กิน นี่ก็หลังคาพี่น้องนี่หลังคาเขาเฮ็ดหลังคาให้เพิ่นเมื่อวานกับพ่อใหญ่สองคนให้ มัดขึ้นซอยนะหลังคา หลังคาเฮียนนกเด้นี่บ่แม่นธรรมดาเด้นกของเพิ่น แล้วก็บ่ธรรมดา อันเพราะว่าให้อันนั่นกินอาหารเพิ่นน่ะนะ มานะพี่น้องนี่ ข่อยก็เฮ็ดของข่อยไป สไตล์ข่อยก็จังซี่ล่ะพี่น้องนี่เห็นบ่ เห็นบ่บาด บัดนี้เดี๋ยวข่อยสิพามาย่างเอาอาหารไป เพิ่นเนาะบัดเนาะ เพิ่นก็เข้า เพิ่นบ่ได้นอนอยู่นี่ดอก พี่น้อง เทื่อ อยู่อัน เนี่ยอาหารนก มันเป็น สิทธิ์อัน นะพี่น้อง เนี่ย บ้านนี้ก็สิพามาเอาน้ำหวานไปเนาะบ้านเนาะ น้ำมันนี้แล้วแล้ว อาหารมันแล้วแล้ว ก็สิมาเปิดน้ำหวานไปใส่ให้เพิ่นเนาะบ้านเนาะพี่ เปิดน้ำหวานไปเทให้เพิ่นบัด น้ำบงน้ำหวานก็ได้ นี่ เอาเทลงไปเลยเนาะ นี่ เติมเบิดมือเบิดเว้นได้พี่น้อง ยัง ถ้าข่อยบ่อยู่ข่อยก็บ่ได้ ข่อย นอกจากข่อยอยู่ข่อยจังได้เติมถ้าข่อยบ่อยู่ข่อยก็บ่ได้เติมข่อยก็ให้มื้อละสองเที่ย ถ้าข่อยอยู่ข่อย มื้อละหลายรอบนะพี่น้อง เพราะว่าข่อยนั่งอยู่นี่เนาะเฮ็ดเวียกเบิดมื้อนี่ เติมเต็มถังเลย เนี่ยอันนี้ก็อาหาร นี่ล่ะพี่น้อง บาย ค่ะ อ่า สิได้ลา เด้อพี่น้องเด้อคลิปเอาล่ะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อแต่มาก็กดไลค์ ตาม เอาบนแดงขอบคุณได้หลายค่ะมีคลิปหยังดีเฮ็ดเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณได้หลาย อ่านกดไลค์กดแชร์แน่เพื่อเป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อขอบคุณค่ะบ๊ายบาย see you bye.